ตำนานเรื่องสยองในมหาลัย ถูกเล่าลือไม่เคยได้พัก จากสถาบันสู่สถาบัน จากรุ่นสู่รุ่น จากคณะสู่คณะ หลายตำนานหลากเรื่องราว ที่คนในอยากหลอก คนนอกอยากเล่า เทอมสองสยองขวัญ หนังสยองสามรสจาก Sahamongkolfilm พร้อมเปิดปีการศึกษา 2565 ปลุกตำนานผีมหาลัยที่ไม่ว่าจะผ่านไปยุคไหน ก็ยังคงชวนขวัญผวาเหนือกาลเวลา หากใครสงสัยว่าเทอมหนึ่งอยู่ไหน คำตอบของหนังเรื่องนี้ คือการหยิบคอนเซปต์ของมหาลัยสยองขวัญ หนังสยองปี 2009 มาปัดฝุ่นใหม่ โดยทีมเขียนบทหนังไทยรสชาติไม่เหมือนใคร อย่างสยามสแควร์และมาเตอร์เกมเมอร์ พร้อมโจทย์สุดหินในการเฟ้นหาตำนานความสยองที่ไม่เคยถูกเล่าขาน พร้อมคว้าตัว3ผู้กำกับรุ่นใหม่ มาสร้างประสบการณ์ขวัญผวา หายใจไม่ทั่วท้อง พลอยภัทรพร หนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งโปรดักชั่นเฮาส์สุดเจ๋ง Hello Filmmaker อยู่เบื้องหลัง MV สุดฮิตของ Room 39 มากำกับความสยองตอนเชียร์ปีสุดท้าย
สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมเชียร์ค่ะ
เรื่องราวของเมษาและต่าย เด็กเฟรชชี่ของคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ ต้องเข้าร่วมกิจกรรมเชียร์เหมือนทุกๆปีที่ทำกันมา แต่แล้วเมื่อเมษาเห็นบางสิ่งในห้องเชียร์โดยไม่คาดฝัน บางอย่างกำลังจะพลิกความสัมพันธ์ของสองเพื่อนสาว และทำให้ห้องเชียร์รุ่นนี้ กลายเป็นรุ่นสุดท้ายของมหาลัย เชียร์ปีสุดท้ายนำแสดงโดย MusicBNK48 ไอดอลสาวฝีมือการแสดงไม่ธรรมดา จากหนังอินดี้คุณภาพ Where We Belong และแคร์ปานิสรา นักแสดงสาวหน้าเก๋ จากหนังหลับเป็นตาย ดีฟ ก๋วยเตี๋ยวจตุพงศ์ผู้กำกับชื่อชวนหิว จากซีรีส์เด็กใหม่ แถมยังผ่านงาน MV ศิลปินดังมาเพียบ ทั้ง Violet Wautier The Toys และ Tilly Bird พร้อมโชว์ฝีมือการกำกับอีกครั้งในตอน The Sea เรื่องสยองนอนไม่หลับของแทน หนุ่มนักศึกษาแพทย์ปีหนึ่งที่จำเป็นต้องอยู่หอเพียงคนเดียว ในคืนวันสถาปนามหาวิทยาลัย คืนที่เชื่อกันว่าทุกปี ผีนักศึกษาแพทย์จะกลับมานอนที่เตียงซีในหอพักแห่งนี้
เพราะมันอาจจะเป็นเตียงที่เจ้าของตัวจริงกลับมาใช้ทุกปี
ความลับบางอย่างทำให้เขาต้องอยู่ในหอคืนนี้ พร้อมตำนานอาถรรพ์ที่ต้องเผชิญ The Sea นำแสดงโดยเจมส์ธีรดล นักแสดงหนุ่มฝีมือเฉียบจากฉลาดเกมโกง และโฮมสเตย์ รวมด้วยนาน่าสวรรยา นักแสดงสาวสุด cute จากซีรีส์ฉลาดเกมโกง
เตียงที่แทนนอนอยู่อะ เป็นเตียงสี่หรือเปล่า
ต้นเอกพล ผู้กำกับ MV สายสีสันจาก Heavy Rotation ของ BNK48 พร้อมพาคุณเฮียนปนหากับตอนตึกวิทย์เก่า ที่เลื่องลือด้านความหลอน จนไม่มีใครกล้าย่างกาย
กูก็อยู่ตึกวิทย์เนี่ยแหละ ตึกแม่งโคตรโทรมเลยว่ะ เรียนไปได้ไงวะ
มึงไปผิดตึกแล้ว กูบอกแล้วไงให้มึงมาตึกใหม่
แต่โลกใบนี้ยังมีคนอย่างกอล์ฟน้องชายสุดเบอร์ที่จำเป็นต้องเอาของมาส่งให้มีน พี่สาวที่เรียนอยู่ตึกวิทย์ใหม่ แต่เพียงแค่กอล์ฟเลี้ยวเข้าผิดตึก ชีวิตของเขาและพี่สาวก็อาจสู่ขิตไปตลอดกาล
ที่นี่ก็ผ่าจังเลยมันก็ตกลงมาสักทีดิวะ
ตึกวิทย์เก่านำแสดงโดยกิตนักร้องวงดังอย่าง Three Man Down และเพิ่งเดบิวต์หนังยาวไปในดีฟแท็กทีมกับเบลเขมิสรา นักแสดงสาวฝีมือแพรวๆจากฮอร์โมน The Series และ Project S The Series พี่น้องลูกขนไก่ เตรียมพาทุกคนเข้าคลาส ขวัญผวาไม่มีหยุด
พี่กลัวผีเหรอ
งั้นก็แปลว่าเมื่อกี้ไม่เห็นผีดิ
ถ้ามันเห็นผีจริงๆแล้วแกจะไม่คบกับมันเพราะเรื่องแค่เนี้ยเหรอ
เทอม2สยองขวัญ 24 มีนาคมในโรงภาพยนตร์ และห้ามพลาดกับบทสัมภาษณ์สุด exclusive กับสามสาวนักแสดงนำที่จอดอ Just Do It เท่านั้น
ก่อนจากกันไปนะคะ อยากรู้ว่าแล้วมหาลัยของคุณเนี่ยมีเรื่องสยองกันบ้างไหม
ถ้าคุณรักหนังสยองก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง ชวนผวากว่าใคร ที่เดียวที่จดอ Just Do It พิมพ์จารีตภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย